ราศีตุลเกณฑ์การได้เงินก้อนราศีพิจิกหัวใจมันจะราศีธนูนะคะได้ไพ่ขึ้นแบบนี้ดีนะมังกรดวงดีนะคะได้รับวิบากกรรมบางกุมนะคะกุมให้ระวังเรื่องความใจร้อนลัคนาราศีมีนมีความเจ้าชู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการจัดสุดทิพย์รีวิวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำบุญเสริมดวงแต่ละราศี2564 ต่อจากเทปที่แล้วนะคะ อีก 6 ราศี นะคะ เดี๋ยวเราจะพบกับราศีตุลกันเลยนะคะ ว่า ราศีตุลต้องทำบุญเสริมดวงเสริมราศีเสริมดวงชะตาสิริมงคล เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับกันนะคะโอ้ยโห ราศีตุลนะคะ
นี่ ได้พระแม่ลักษมี นี่ดีใจด้วย อันนี้เสียงพระแม่กาลี
โอ้โห
อันนี้มาอีกแล้ว
เออมาอีกแล้วจริงๆ
มาเกือบทุกราศีเลยนะ
ค่ะ
ทำงานบ่อยมาก
เสียงพระวิษณุกรรม
ค่ะ
คือชาวลัคนาราศีตุลก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องแบบ ลุยงานอะไรประมาณนี้นะทั้งปีเลยแต่ว่าก็จะมีเงิน
ค่ะ
นะคะมีเงินมีทองมีอะไรเข้ามาเพราะว่ามีเกณฑ์การได้เงินก้อนด้วยอ่ะ แล้วก็มีเกณฑ์การใช้จ่ายออกไป ก็พอสมควรนะเสร็จแล้วทีนี้ก็คือตรงเนี้ยได้เสียงพระแม่กาลี
ค่ะ
มันคือตัวเราเลยมันคือตัวเรา ก็คือควบคุมอารมณ์นะคะ นะพยายามควบคุมอารมณ์นะศัตรูจะมีศัตรูมาจากปาก
จากปาก
วจีกรรม
วจีกรรมของเขาตุลจะสร้างศัตรูจากปากตัวเอง
อ๋อ อ่าฮะ อือฮึ
สร้างมโนกรรมให้คนอื่นคิดกับตัวเองไม่ดีก็
อือฮึ
ปากอีกอะ
อือฮึ
กายกรรมเขาก็ทำใส่ก็มาจากปากอันนี้คือต้องระวังนะเพราะว่า
อือฮึ
อันนี้มันเป็นศัตรูของเราของจิต ที่มันอาจจะขุ่นมัวอะไรบ้างนะเศรษฐกิจสภาพสังคม
อาจจะเครียด
ใช่ก็จะทำ
แล้วก็บ่นไปเรื่อย
แล้วก็กับบุพการีคนในครอบครัวนะคะคือก็วจีกรรมทั้งสามอย่างที่บอกเนี่ยคนในครอบครัวคือต้องระวังเพราะมีไพ่อันนี้ขึ้นมาด้วยเกี่ยวกับครอบครัว
ๆอือฮึอือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ให้ระวังด้วยบางที พูดแล้วเสียเงินก็มีพูดแล้วได้เงินก็มีนะมันสองช่องเลยอะคือตุลตอนนี้ระวังแต่ว่าเงินเนี่ยจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะมันจะได้
อืม อือฮึ อือฮึ
ไม่ได้ก็ได้เข้ามาแล้วเพราะเปิดให้มาไม่ค่อยมีใครได้เสียงพระแม่นะ
อือฮึ
น้อย
โชคดี
โชคดีก็คือเสี่ยงได้เอาพูดง่าย
อืม
ลองเล่นดูโชคลาภอะไรนู่นนี่นั่นน่ะก็ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวราศีตุลรอลุ้นท้ายคลิปนะ
<laughs> ลองดูมีเกณฑ์ได้แล้วก็มีเกณฑ์คนในครอบครัวถูกด้วยนะ
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้
มีเกณฑ์
น่ะ ท้ายคลิปท้ายคลิป
มีเกณฑ์ของแบบคนในครอบครัวจะได้โชค
อือฮึอือฮึ
ก็มีอยู่นะ
อือฮึ
วิธีการเสริมดวงก็เหมือนเดิม
ค่ะ
นั่งสมาธิสวดมนต์
อืม
อยู่บ้านวัดไปไม่ได้ให้ทำอะไรดีล่ะ
ก็นั่งสมาธิสวดมนต์ ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้ว
ไม่รู้จะแนะนำให้ไปไหนเลย
แต่หลักๆก็คือต้องระวังเรื่องวจีกรรมอะ
อืม
ก็คือการนั่งสมาธิการอะไรแบบนี้แหละก็คือจะทำให้ทุกอย่างมันจบ
อืม
นะแผ่เมตตาไปก็จะระงับจิตได้ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าไปวัดได้ถ้ามีโอกาสได้ไปวัดในช่วงนี้หรือว่าภายในปีนี้ถ้าไปได้แล้วดูแล้วสถานการณ์มันดี
ค่ะ ค่ะ ต้องไปทำอะไรเอ่ย
ไปล้างห้องน้ำ
อ๋ออืมอืมอืม
ให้ล้างห้องน้ำนะ เพราะว่าแบบ เหมือนกับเรา
ชำระล้าง
ขัด
ได้ มีจิตได้คิดอะไรด้วยหรือเปล่าก็เรียกว่าต้องให้ไปปลงอะไรป่ะถ้าไปล้างห้องน้ำเนี่ยค่ะอาจารย์
คือกุศโลบายของอาจารย์คือต้องการให้เขาขัดเกลาจิตใจ
ค่ะ อ๋อ
ขัดจิตตัวเองอะพูดง่ายๆคือเรานั่งสมาธิเราก็ใช้จิตเราทำงานใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
ใช้จิตเราทำกรรมฐานก็คือจิตเราต้องทำงานนั่นแหละ
อือฮึ
ก็ขัดสิ่งแบบที่เราได้ยินในสัมผัสทั้งห้าเนี่ยออกไปภาษาทั้งห้าน่ะที่เข้ามาแต่การที่ให้เวลาห้องน้ำนี่คืออะไรมันเป็นสิ่งปฏิกูลมันเหม็นมันนู่นนี่นั่นคือให้ไปฝึกจิตในระดับหนึ่งด้วยแล้วมันเป็นการเสียสละ
อือฮึ ค่ะ อือฮึอือฮึ
นะมันเป็นการเสียสละขั้นสูงเลยนะเพราะมันไม่รู้ว่าใครมาน่ะสุขคำว่าคำว่าสุขานะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คนก็เข้าคนก็ออกคนก็อะไรคือเราไปขัดเนี่ยหนึ่งเราก็เสียสละแล้วเนาะเราก็ได้ความเสียสละของเราเราก็ได้การฝึกจิตที่มันแบบ
อือฮึ ค่ะ
ต้องเข้มแข็งอะแล้วก็ต้องอดทน อะไรประมาณนี้เราก็ได้บำรุ
แบบช่วยวัดด้วยอะไรรักษาความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ง ใช่ ใช่มันก็จะได้ในหลายๆด้านแล้วก็ทำไปขัดไปสมาธิมันก็เกิดนะเรามองโลกในแง่ดีนะไม่ต้องไปมองว่าแบบโอ๊ยเราเกลียดเราขี้เกียจเราอย่างนั้นไม่ได้อะไรเลยนะ
อือฮึ อือฮึ เคยไปทำเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าแบบก่อนไปเข้าไปแบบโอ้โห ไม่ไหวจริงๆแต่พอทำเสร็จเรามีความรู้สึกเคยนะออกไปยืนเสร็จมีความรู้สึกเหมือนมีดาว
แล้วภูมิใจเนาะ
ปลื้มอ่ะ
พริ้ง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 อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช
เรามีความรู้สึกว่าคนอื่นไม่ต้องมาเข้าแล้ว
่ คือเรา
<laughs> มีความรู้สึกขาวใส
อยากให้สะอาด
อยากให้ดูแล้วสะอาด
เออ เราจะจิตใจผ่องใสมากเราจะภูมิใจนะว่าแบบ
ใช่ ภูมิใจมาก
วิฉันทำได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคนที่อารมณ์ร้อนๆไปล้างส้วมน่ะก็หาย
โอ้เป็นร้านกันเป็นกลุ่มนะ
อืม
น้ำจะท่วมวัดกันอยู่แล้วต้องไปกันเยอะเลย จริงๆไม่ได้พูดเล่น
เคย แอดมินก็เคย สนุกสนุกสนาน
สงสัยไม่เสร็จแล้วอ่ะก็ต้องไปที่กุฏินะคะก็เลยบอกว่าก็เดี๋ยวต้องไปทำบุญช่วยค่าน้ำเพราะหลังจากที่ล้างห้องน้ำไปเรียบร้อยแล้ว
ชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์ด้วยใช่เวลาทำบุญเวลาไปวัด
ใช่
ได้
ใช่ไหมคะอาจารย์เราต้องชำระหนี้สงฆ์เพราะว่าเราเข้าวัด
ใช่ ถ้าเราไปอยู่ในวัดนะ
ยังไงก็ต้องเสีย อ่า
ถ้าเราไปบวชไปนู่นนี่นั่นหรือเราไปวัดคือเราก็ต้องชำระหนี้สงฆ์
อ่า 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 เคยอ่านหนังสือมาว่าถ้าเข้าไปวัดเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการชำระหนี้สงฆ์คือไม่ได้ทำบุญอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้เสียอันเนี้ยเพราะว่าเราไปเพราะเราเหยียบ
ต้องเสีย ใช่เพราะ
ธรณีสงฆ์มาใช่ไหมอาจารย์
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ อะไรนะทรายเซยกวดติดค้างเราขึ้นรถบ้างอะไรบ้าง
เรา เราเอากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อย
เราไปยืมเอาง่ายๆอ่ะงานแต่งงานบวชอ่ะ
ๆค่ะ
เราไปยืมถ้วยกะละมังหม้ออะไรของแก้วเกิลมาใช้
อือฮึ ค่ะ
วัดมาใช้ที่บ้านเราเนี้ย
ค่ะ
ทำแตกทำดิ่งก็ไม่ซื้อไปใช้คืนวัดอย่างเงี้ยมันนี่นั่นน่ะก็คือหนี้เลยนะน่ะ
อ่าฮะ อือฮึ
เราโดยที่เราไม่รู้อ่ะแล้วเราก็ติดไปเลยชาติทุกชาติไปเลยอย่างเงี้ยเขาถึงบอกว่าเอาของไปสภาพดียังไงก็
ค่ะ ยังไงก็ต้องอยู่ดีแหละ
ต้องเอากลับมาให้วัดอย่างนั้นแล้วส่วนหนึ่งก็คือซื้อบางอย่างถวายวัดแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์
เพิ่มไปเผื่อ
เพิ่มพูนเข้าไปนี่คือเป็นเคล็ดลับให้ทุกคนนะคะบางคนก็ไม่ค่อยละเอียดถี่ถ้วนไงเอาช้อนมา10ได้คืนไป9อะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ ใช่ไหมเพราะว่าคนยืมคนหนึ่งแล้วก็คนล้างคนหนึ่งคนเก็บคนหนึ่งบางทีก็ ติดอยู่ที่บ้านโดยที่บางทีความที่ไม่ได้ตั้งใจเนาะ
ใช่นั่นแหละมันก็จะเป็นกรรมเศษกรรมเอาพูดง่ายๆเศษกรรมของเราเนาะก็จะทำให้คนอื่นที่เขาไม่มีใช้ก็เดือดร้อนด้วยไง
ค่ะ อืม จ้ะ ค่ะ
เนาะ
อันนี้ราศี
อันนี้เป็นของพิจิก
พิจิกนะคะ
พิจิกนี้ได้เสร็จพระแม่กาลีนะคะแล้วก็พระแม่โสสวดีนะอันนี้พระศิวะแล้ว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวดูก่อน คนนี้เขาเป็นคู่กันเพียงแต่ว่าคนพระแม่คนละปาง
อ่าคนละปางจ้ะ
อวตารเป็นพระแม่กาลีเนาะ
อือฮึ
ทีนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ
โอ้มีแต่องค์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
พิจิกก็จะมี เสน่ห์นะในตัวของเขา
ค่ะ
เขาเป็นคนที่มีความรู้นะแล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ทีนี้ไอ้เสน่ห์เนี่ย ภายในปีนี้จะนำความมาให้
อืม
นำความเดือดร้อนมาให้นะในเรื่องของความรัก เขาเรียกมารหัวใจมันจะเกิด
อืม
มารหัวใจจะเกิดขึ้นนะแล้วก็ต้องใช้ปัญญา ต้องใช้ปัญญาใช้ความรอบรู้เพื่อที่จะแก้ปัญหาอย่างเช่นเรามีคู่อยู่แล้วแต่มันจะมีคนอื่นมาเข้าแทรกแบบนี้
อืม อืม
หรือคู่ของเรามีคนอื่นอะไรเงี้ยคือมันจะเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นนะกับชาวพิจิก
อืม อืม
แต่ถามว่าในเกณฑ์นี้จะเลิกอยู่ไหมไม่เลิก
อืม
ไม่เลิกไม่หย่าหรืออะไรนะ
อืม
ภายในปีนี้แต่ว่าบางทีมันก็อยู่กันด้วยกระท่อนกระแท่นน่ะ
อืม
นะคะอันนี้จะเด่นเรื่องคู่นะพิจิกนะคะ
อืม
อันนี้ก็อยากให้ ทำบุญเสริมนะศัตรูก็คือมีอย่างที่บอกแหละแล้วก็จิตของตัวเองด้วยมันอาจจะเป็นบ่อเกิดจากของตัวเองแล้วว่าพ่วงมาจนอีกคู่ของเราเบื่อหน่ายแล้วก็คนอะไรอย่างนี้ไง
อืม อ๋ออันนี้ก็อาจจะเกิดจากตัวพิจิกเองหรือว่าคู่ของพิจิกไปมีก็ได้อืม
ใช่ใช่นะอันนี้ก็เน้นนะให้สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่บ้านเมื่อกี้ที่บอกอยู่แล้วแล้วก็เน้นแผ่เมตตาให้กับคู่ของตัวเองนะคะ พิจิกคือต้องทำนะคะพอสวดมนต์อะไรเสร็จปุ๊บพอแผ่เมตตาให้ตัวเองเสร็จแผ่เมตตาให้คู่เช้ามาลุกไปใส่บาตร
อืม อืม
นะคะให้ทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวบุญเนี้ยมันจะเกื้อกูลกันอะไรที่อีกฝ่ายหนึ่งคิดจะทำผิดศีลธรรมอ่ะเดี๋ยวเขาคิดได้เอง
อ่าฮะก็จะได้ปัดออกไป
หรือว่าปัดออกไปบุญนั้นก็ปัดออกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือเนี่ย ให้ทำบุญกับเด็กละกัน เพราะพิจิกก็มีโอกาสที่จะได้รับสมาชิกใหม่เหมือนกัน
อืม อืม หมายถึงเด็ก เด็กอ่อนหรือว่า
ลูกได้บริวารใหม่
อืม
ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือให้ไป ทำบุญกับเด็กกับ
ค่ะ
ให้ทานเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะ
18 ไม่ได้เนาะ
18ลบลบหรือ18บวกบวก
ลบลบลบนั่น <laughs> จะเหลือสักเท่าไหร่ ต้องบวกไปว่า18 18บวกบวกอาจจะมาเท่าไหร่30 40อะไรใช่ไหมถ้าลบลบมันเหลือเท่าไหร่2 เดือน5 เดือน
ลบก็คือไม่เหลืออะไรแล้วนะ
อืม
<laughs> ลบสองรอบนี่คือติดลบแล้วนะ
ต่อไปราศีอะไรนะคะ
ราศีธนูค่ะราศีต่อไปราศีธนูก็ถ้าใครสนใจนะคะดูดวงกับอาจารย์นะคะ ก็เรามี ไลน์ เบอร์โทรนะคะ
ธนูใช่ไหม
ติดต่อได้
อันนี้นะคะอันนี้ได้เสียงปูตาไฟ
ค่ะ
อันนี้เป็นปู่เพชรลูกันนะคะเบอร์11 แล้วก็เสียงหนุมาน
ค่ะ
ราศีธนูนะคะได้ไพ่ขึ้นแบบนี้ดีนะเพราะว่าดวงดวงกำลังจะดีนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีทุกเรื่องหรอกเหมือนกับราศีอื่นๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับราศีอื่นๆแต่ว่าธนู ก็ยังมีเรื่องดีๆคือดวงเขาก็เหมือนกับว่า
มีหนุนมีดวงหนุนใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือ บูชาปู่แล้วกัน บูชาปู่อะไรอย่างเงี้ยนะท่องคาถาฤาษี108อะไรก็ได้นะคะแล้วก็นึกถึงชื่อปู่เพชรฉลูกันแล้วให้แกเสริมดวงอะไรที่ไม่ดีอ่ะ
อืม อ๋อ
ก็ขอให้แกปัดต่อไป
ของ ค่ะของทางอาจารย์มีไหมคะ
ของอาจารย์เสียนนะมีแต่คงใหญ่โตมากเลยนะเพราะว่านี่ก้าวหน้าแล้วก็ถ้ามีคือเป็นล็อกเก็ตที่อยู่ไหนเห็นไหมพี่หาตรงพาน
อ๋อ อ๋อค่ะ
จะมีเป็นล็อกเก็ตนะคะก็คือห้อยคอได้นะคะก็ขอบารมีปู่ท่านเสริมถ้าเราสวดมนต์อะไรอยู่แล้วเนี่ยคืออาจารย์เน้นให้
ค่ะ
สวดมนต์ธรรมจักรแล้วกัน สวดธรรมจักรเพราะว่าปัดทุกอย่างเสริมทุกอย่างอะไรเลยแล้วก็สวดของชื่อปู่
อืม อืม
นะ
อืม
ก็คือจะช่วยหนุนดวงได้นะคะเพราะว่า ในเนี้ยในเสียงหนุมานก็คือให้ระวังเรื่องงานเรื่องอะไรก็คือ บริวารจะทำให้เดือดร้อน
อืม
นะบริวารจะทำให้เดือดร้อนแล้วก็ในช่วงปีนี้ทั้งปีธนูก็คือจะเดือดเนื้อร้อนใจ
อืม
นะก็คือเหมือนเดิมวิธีแก้เมื่อกี้บอกไปแล้วในหลายๆอย่างแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนั่ง
ค่ะ
ภาวนาไปนะก็ดับจิตแล้วก็จะดีขึ้นนะดับจิตให้เย็นลง
ค่ะ แล้วแต่เรื่อง ลูกน้องทำงานเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่บริวารที่แบบอาจจะเป็นลูกน้องเป็นอะไรเงี้ยลูกก็ได้นะ
อืม อืม อืมค่ะ
บริวารก็หมายถึงคนที่แบบว่าอยู่ใต้บังคับบัญชาเราเป็นถ้าเราเป็นสามีก็ทั้งภรรยาทั้งลูกทั้งที่ทำงานอะไรแบบนี้ไง
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่เห็นอาจารย์พูดถึงล็อกเก็ต
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวน้องแชมป์ขึ้นล็อกเก็ตนะคะ108เสียนตามไพ่ที่อาจารย์มีทั้งหมด108เสียนเหมือนกันมีอะไรบ้างคะล็อกเก็ต
ค่ะ ล็อกเก็ตก็ในไพ่เลยค่ะ ตามไพ่เลยนะคะแบบนี้เลยนะคะถอดลงไปอยู่ในล็อกเก็ตเลยค่ะ
ค่ะน้องแชมป์ขึ้นภาพแล้วนะคะถ้าสนใจอยากได้ติดต่อก็ตามที่น้องแชมป์ขึ้นนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูราศีมังกรกันนะคะอาจารย์ตอนนี้ก็จะเหลือมังกรกุมแล้วก็มีนนะคะอาจารย์ค่ะ
มังกรนะคะตัวเองจะได้อันเนี้ยเศียรปู่ยมอ่ะนะแล้วก็จะมีเศียรพระไพรวะปู่พิราบแล้วก็พระอิศวร
ค่ะ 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 เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อันนี้นะ มังกรดวงดีนะคะปี 64คือสวนทางกับคนอื่นเขาแต่จะได้รับวิบากกรรมบางชนิดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะอาจจะให้ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพ
อ๋อค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มี
อือฮึ
ปัญหาเรื่องบริวารมาด้วย
อืม
นะบริวารทำให้เดือดร้อนเพราะว่าอันนี้ได้เสียงปู่พิราบคือเป็นเรื่องวงนอกที่ไม่ใช่ตัวเองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าบริวารเนี่ยแหละหรือลูกน้องคนใกล้ชิดอะไรพวกนี้แหละนะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
เพื่อนฝูงก็คือจะนำความมาให้
อืม
นำเรื่องเดือดร้อนมาให้นี่ค่ะสติปัญญาต้องอยู่ที่เศียรในเศียรพระอิศวรเจ้านี่
ค่ะ
นะเศียรพระอิศวรเจ้ากับพระศิวะเหมือนกันนะคะก็คือพยายามเรียนรู้กับปัญหาที่เกิดขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหานะคะนี่จะแก้ได้ในอนาคตนะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะเรื่องสุขภาพดั้งเดิมที่คนที่เป็นมาแล้วอะ
อืม ค่ะ อือฮึ
คนที่สุขภาพไม่แข็งแรงมีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยคือระวังกำเริบ
ค่ะ อืม
ระวังกำเริบเพราะว่ากรงานดีเงินดี นะทำงานหนักบางทีสิ่งที่เป็นอยู่อาจจะกำเริบไง
อืม อ๋อค่ะอาจจะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็มีโควิดใช่ปะล่ะ
ใช
มันก็ต้องระวังเพราะว่าเขางานเยอะไงเขาก็ต้องไปเจอตรงนั้นตรงนี้ไปหาคนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือฝากด้วยนะคะมังกรก็เป็นห่วงค่ะ
่ อือฮึ อือฮึค่ะ ดูแลดูแลตัวเองเนาะช่วงนี้ค่ะ
เนาะดูแลตัวเอง ทีนี้วิธีแก้ไขก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเหมือนเดิมปลอดภัยที่สุดคือมังกรอ่ะอาจารย์อยากจะ
ค่ะ ค่ะ
เน้นให้อยู่กับที่ work from home ก็ได้หรืออะไรก็ได้
ค่ะ
คือเน้น
ค่ะ
คือactivity ให้น้อยที่สุดเพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบนี้นะเราไม่รู้เราแจ็คพอตหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็จะรอด
อืม
จะรอดนะ จะไม่เป็นประเด็นเท่าไหร่นะแต่ส่วนมังกรคนไหนที่ดวงกำลังดีแต่ว่า
อือฮึ
ก่อนหน้านั้นไม่เคยสร้างบุญเลยสร้างแต่บาปมาเงี้ยก็คือตอนนี้
อือฮึ
ปีนี้ บุญน่ะส่งผลให้ดวงให้ดีอยู่ แต่ถ้าไพ่วันนี้เกิดขึ้นเนี่ยท้ายๆปีโดนวิบากกรรมอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนทำบุญสม่ำเสมอก็จะ
อืม ค่ะ
ผ่านทุกอุปสรรคไปได้นะ
อือฮึ อันนี้บอกได้ไหมคะว่าจะเกิดวิบากกรรมแบบไหนหรือว่าแล้วแต่บุคคลว่าเขาทำอะไร
แล้ว ใช่แล้วแต่บุคคลมันต้องมาดูข้างขึ้นข้างแรมว่าเน้นๆเนี่ยว่าโดนอะไรบ้างอันนี้ก็คือดูรวมๆก็เรื่องสุขภาพจะเกิดขึ้นกับบริวารทำให้เดือดร้อนก็คือใส่บาตรแผ่เมตตาให้บริวารเหมือนกับที่เมื่อกี้สอนมาหลายๆคลิป
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะแผ่เมตตา
อือฮึ
นะคะ มีโอกาสไปบวชได้บวช มังกรคนไหนที่ยังไม่ได้บวชพระ
อ๋อ
ให้บวชซะ
อันนี้ก็จะเป็น ราศีกุมนะคะ
อันนี้กุมนะคะ
ค่ะราศีกุมค่ะ
ได้เศียรปู่มุจลินอันนี้ปู่ปัญจสิงขรอันนี้ใหม่แล้วค่ะพระไพรวะใหม่แล้วนะกุมนะคะกุมให้ระวังเรื่องความใจร้อนนะเพราะว่าพื้นเดิมเขาก็คือมีดาวพระราหู
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นดาวประจำตัวอยู่แล้วแล้วยิ่งได้อันนี้ทวีคูณเลยนะเพราะว่าปู่เนี่ยไพรวะนี่ก็คือดุอะดุมากๆอะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ดุมากแล้วก็กิน
อืม
เนื้อกินเลือด
เนื้อสัตว์ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นปางหนึ่งของพระอิศวรใช่ป่ะคะพระศิวะอ่า
ใช่ ใช่ของพระศิวะอวตารนะแล้ว
เอาไว้ลบเนาะใช้ไว้ลบอย่างเดียว
ใช่แล้วเพราะว่าท่านก็อยู่ที่เขาพระสุเมรุ
อืม
คือให้พระศิวะก็อนุญาตให้จับแบบสัตว์อะไรมีกินได้
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเขายิ่งดุบวกดาวประจำตัวเขาอีกก็ยิ่งดุเข้าไปใหญ่เลยคือความดุของกุมนี่คืออารมณ์ไง
อืมค่ะ
อารมณ์จะร้อนจะวู่วามจะนู่นนี่นั่นอะไรโหมันเหมือนแบบว่าใครสุมไฟนิดนึงก็เอาแล้ว
โอ้ อือฮึ ค่ะ โอ้ช่วงนี้ร้อนด้วย
ใช่มันยิ่งหนักเลยแต่ว่าไพ่ตรงกลางเนี่ยเขาได้ปู่ปัญจสิงขรไง
อืม
ก็มีทางแก้ให้แล้วไง
อาจจะลดลงมาหน่อย
คุณต้อง ถือศีลนะ
อืม
เนี่ยใบแก้อยู่เนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่ตัวเองคือกุมทำอะไรได้หมดแต่คุณต้องใจเย็นคุณต้องถือศีลนะถ้าคุณถือศีลภาวนาแบบที่อาจารย์บอกมาในทุกราศีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกิดปัญหาเลยทุกอย่างจะเบาหมดเลย
อืม
แล้วกุมก็มีการได้ทีนี้อาจจะมีการได้เปิดธุรกิจใหม่ นะเพราะว่าเขาได้เสียงปู่มุจลิน
อืม
อาจจะมี ดวงเกณฑ์ที่แบบดีขึ้นใคร อยากจะขายที่ดินอยากอะไรเงี้ยคือมีเกณฑ์แล้วก็ได้มรดกได้อะไรเงี้ยคือมันจะอยู่ในเกณฑ์นี้เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติหมดเลย
อืม ค่ะ
แล้วเกณฑ์ได้เปิดกิจการถือว่ากุมดวงขึ้นนะแต่ว่ามันไปเสียตรงนี้
อืม อาจจะอารมณ์ร้อนอาจจะเสียเรื่องอารมณ์
ใช่คนรอบข้างจะเบื่อหน่ายคุณแหละเพราะว่าเรื่องอารมณ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือในไพ่มีคำตอบหมดเลยนะเนี่ยคำตอบคือที่สุดปู่ปัญจสิงขร สวดมนต์ภาวนาเท่านั้นเพื่อควบคุมจิตใจให้มันผ่องใส
ค่ะ
แล้วก็ควบคุมความโมโหได้คือบางทีนั่งสมาธิมันดับไปเองเลย
อืมค่ะ
พุทโธพุทโธมันก็ดับทุกอย่างไปได้ พุทโธดับกิเลสพุทโธดับความโมโหดับอะไรหมดเลย
ค่ะทำให้ใจเย็นลงค่ะ
นะ ใช่ของกลุ่มให้ทำแบบนี้นะคะเพราะว่านี้ไม่ห่วงเรื่องธุรกิจเลยนะคะเพราะว่าธุรกิจเขาจะมีการแตกแขนงใหม่นี้ออกไปได้ที่จะทำก็คือ อยากให้ทำบุญที่ดินทำบุญแบบทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะช่วงนี้มีโควิดอาจจะทำลำบากก็นิมนต์พระท่านมาฉันเพลที่บ้านก็ได้สัก3
อืม
องค์
อืมค่ะ
สัก3 องค์ในบ้านในที่ดินในการที่จะเปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขอพระท่านสวดธรรมจักรซะ
ค่ะ
ตะพรมทั้งบ้านพรมทั้งร้านพรมทั้ง
อื มอืม ค่ะ
กิจการให้ทำแบบนี้สำหรับคนที่เปิดกิจการ แต่ถ้าไม่ได้เปิดเราไม่ได้อยู่ในจุดนี้เราก็สวดมนต์ไหว้พระที่เหลือก็ทำบุญตามวาระ นะคะเพราะว่ากลุ่มนี้ให้เน้นทำสมาธิหนัก
ค่ะ อืมแล้วเพื่อให้มีสติกับความใจเย็น
ใช่
อืม
ต้องหนักกว่าทั้ง12ราศีเลยใน12ราศีกุมต้องทำหนักกว่าเพื่อนกุมต้องปฏิบัติหนักกว่าเพื่อนแล้วกุมก็จะประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ
แล้วก็จิตก็จะพัฒนาขึ้นไปเป็นขั้นตอนได้เร็วขึ้นด้วย
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราศีสุดท้ายนะคะคือราศีมีน ค่ะ
อันนี้ของมีน
ค่ะ
นี่ได้เศียรพระแม่กาลี ได้พระศิวะ
ค่ะ
นี่ได้ปู่ทศกัณฐ์
อ๋อ
คนวุ่นวายมาแล้ว
<laughs>
<laughs> คนวุ่นวายมาแล้วปู่อยู่นี่หนูไม่ได้ว่าคุณนะคะ
ปู่อยู่นี่ อ่ะก็อ่ะก็
นะคะหน้าทองกับหน้าเข่งนะคะ
ปู่รวย ได้ปู่รวยมีตังค์
คือความวุ่นวายคืออะไรคือบางทีชาวลัคนาราศีมีนความเจ้าชู้ไง
อืมค่ะ
นะ ต้องจบเพราะว่าตัวเองเป็นคนเก่งนะนี่เศียรพระศิวะใช่ไหม ท่านจะเป็นคนเก่งคือมีเป็นคนรู้ทุกอย่างรู้ผิดรู้ถูกรู้ผิดชอบชั่วดีหมดเลยแต่ติดกรรมไง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
กรรมที่เคยทำแต่ในอดีต ชาติอะที่เป็นแบบความเจ้าชู้ผิดลูกผิดเมียหลายมากชู้
อืม อืม ค่ะ อ่าฮะ
นิสัยมันติดมาไงเพราะคนเรามันจะมีหลายภวังค์อยู่ในดวงจิตแล้วคนเราหนึ่งคนก็มีหลายร้อยดวงจิตเนี่ยปนกันอยู่เพราะนั้นดวงจิตอันนี้มันติดมา
อืม ค่ะ
แต่ถามว่าเป็นคนดีไหมเป็นคนดีมากเป็นคนรักครอบครัวมากเนี่ย
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
นะ
นี่มาคนละแนวกันเลย
บางที <laughs> เป็นคนรักครอบครัวมากแต่บางที
<laughs> อ่าฮะ
เขาอาจจะประมาทเลินเล่ออะไรประมาณนี้นะก็ทำให้
อืมอืมอืม
ภรรยาอาจจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้
อ๋ออ๋ออาจจะกลิ้วได้ถ้าปางนี้
ใช่ใช่แล้ว
อืม
จะถามว่าศัตรูต่างๆนานาของชาวมีนน่ะก็คือเราชนะเขาอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเหลืออย่างเดียวคือต้องชนะใจตัวเอง
ค่ะ อืม อืม
นะเพราะว่าอย่าทำผิดศีลแล้วกันคือนี้เปิดมาคือเด่นนะเด่นคืออย่าทำผิดศีลอย่าทำอะไรลับหลังมันจะถูกจับได้
อืมสำคัญตรงนี้
โดนแน่ๆโดนจับได้แน่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของชาวมีนน่ะ
อืม อืม
คือเหมือนว่าอาจจะได้รับการสั่งสอนจากคู่เนี่ยในไพ่นี่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีคือผู้หญิงแน่นอนผู้หญิงผู้ชายคือชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผู้ชายไปมีกิ๊กก็โดนจับได้แล้วคือผู้แง่ภรรยาเนี่ยจะสร้างบทเรียนราคาแพงให้กับสามีคนนี้
อืม
จะทำให้สามีเดือดร้อนแหละเพราะว่าคุณก็ทำให้ภรรยาเดือดร้อนไงเพราะไพ่มันขึ้นมาตรงตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คืออย่าทำอะไรผิดศีลธรรม
อ่า
จบก็คืออยู่บ้านสวดมนต์ถ้ากิเลสตัณหามันจับตามากดู Facebook ดูไลน์ดูสื่อโซเชียลมากมีสิ่งเร้ามาก
อืม
ก็กลางคืนก็พยายามข่มจิตสวดมนต์นั่งสมาธิไปสวดไม่ชอบสวดมนต์ก็นั่งสมาธิมันก็ไปดักกิเลสจุดนี้ได้
เขาอาจจะเป็นช่วงโซเชียลเพราะว่าโควิดอยู่บ้านก็ไม่รู้จะดูอะไร
ออกบ้านไม่ได้ไงเพราะว่านุ่นไงทองหล่อก็ระเบิดระเบ้อแล้วก็ไปไม่ได้แล้วไง
เริ่มมีเวลาว่างกันแหละทีเนี้ย
เออทีนี้
ไม่เราอาจจะใกล้ชิดอาจจะโดนจับได้เพราะอาจจะดูอยู่ตรงนี้ ใกล้กันในดูซิ <laughs> ดูอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบอารมณ์แบบอุ้ยชะโงกไปดูหน่อยเขาดูอะไร
เออ
กระโดดเลย
วิธีป้องกันก็คือไปเดินนั่งไกลๆหน่อย
<laughs> ก็คือคนที่เป็นผู้หญิงอ่ะก็คือระวังได้แต่อย่าถึงขั้นหวาดระแวงนะดูไพ่ไปแล้วก็อย่าหวาดระแวงคือค่อยๆระวัง
ค่ะ อือ เพราะบางทีเขาอาจจะเครียดแล้วเขาก็อาจจะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่แต่คือถ้าเราอยากจะนั่นเราก็อาจจะตะล่อมตะล่อมว่าเธอเบาๆหน่อยนะอะไรอย่างนี้เออค่าไฟมันแพงนะอะไรอย่างนี้
อือฮึ
<laughs> ว่าไป
ข้ามไฟแพ้
<laughs> พูดให้มันน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อก็
กรุบกริบกรุบกริบ
เออมันจะได้ไม่ต้องแบบว่า
ปิดไฟซะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
โอเค
เออนะ ส่วนวิธีคือต้องทำแบบที่บอกที่เหลือคือทำบุญได้เพราะว่าอันนี้คือมีเขาจิตใจเขาก็มีเมตตาเขาเป็นคนดีเขามีศีลธรรมอยู่แต่อันมันเผลอเลอไง
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
สิ่งล่อตาล่อใจมันเยอะ
ก็อาจจะเบื่อก็ได้บางทีว่าอาจจะเบื่อช่วงนี้
<laughs> เออนั่นแหละนะก็ระวังที่เหลือไปวัดได้ทำบุญอะไรก็คือทำนะ
อ่า ค่ะ จ้ะ
ของมีนนะคะ
อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่รอคอยเมื่อตอนแรกแล้วก็จะเป็นเหตุอาจารย์บอกว่าตุลเนี่ยอาจจะมีโอกาส
ได้ถามนะ เออ
อาจจะได้จากเคล็ดลับที่อาจารย์บอกนิดนึงเราก็จะเหมือนเดิมนะคะให้อาจารย์ โยนหินถามทางสองรอบ
คุกกี้เสียงทาย
คุกกี้เสียงทาย
<laughs>
เดี๋ยว
11ใช่ไหม
ค่ะมารอบที่สองค่ะอาจารย์
11นะ <laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอาจารย์จักษุทิพย์นะคะเดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เราวันนี้พี่เหงากับอาจารย์ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ